4,900 มีอะไรบ้าง ชุดชั้นในซัมมิตจะมีอยู่ 2 สีนะคะ คือชมพูกับเหลืองค่ะนะคะ ก็คือรุ่นนี้ Eon Lady นะคะ สภาพสวยอะค่ะนะคะ 80% แล้วก็นี่ค่ะ ถุงเท้า 1 คู่ เลือกได้ทุกไซส์ มี 2 สีดำเนื้อ ถุงน่องมี 2 สีดำกับเนื้อ มีทั้งแบบเลกกิ้งยาวถึงตะตุ่ม และแบบที่หุ้มเท้าค่ะ สามารถเลือกได้เลยอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำยา 1 ขวดจะมี 5 ชิ้นค่ะ ก็คือกางเกง 1 ตัว บอดี้สูท 1 ตัว เสื้อในไม่มีนะคะ เสื้อในจะไม่อยู่ในโปรค่ะ เพราะเสื้อในมือสองหายากนะคะ 2 3 นี่ค่ะ นี่ก็มีเป็นสีชมพูค่ะ สีชมพูก็จะได้เสื้อกับกางเกง เข้าชุดกัน น้ำยา 1 ขวด ถุงน่อง 1 คู่ หรือเลกกิ้ง 1 คู่นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง สามารถเลือกดำกับเนื้อได้ ถุงเท้า 1 คู่ สามารถเลือกดำกับเนื้อได้ค่ะ คือโปร 4,900 โปร 8 เดือน 8 นะคะ นี่ค่ะ มี 2 สีนี้เท่านั้น หากต้องการสีอื่นจะไม่อยู่ในโปร สีดำมีขายนะคะ แต่จะราคา 2 เท่าค่ะ สีดำจะราคา 2 เท่าค่ะ